ก็กราบสวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับ nakoq TV อีกแล้วเช่นเคยนะครับผม ซึ่งในวันที่ผมจะมา อ่าเล่น map ที่มีชื่อว่า Attack on Titan นะครับทุกคน คือมันจะเป็น map ตามเนี้ยเลยนะ Attack on Titan นะครับผม ก็ถ้าใครอยากเล่น เอ้ย อยากเล่นอ่าเกมนี้ ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นเคยนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยว อันนี้เริ่มมามันจะ เออ อ่า อันนี้อะไร เย็ดเอารถมีก็ได้เย็ดเย็ด หาเย็ดไปก่อน โอเคอาจจะ อ่า มาอะไรอีกเนี่ย โอ้ อ๋อ มันน่าจะให้ซ้อมก่อน โอเคนะครับทุกคน ผมขอตัดตอนซ้อมไปก่อนเลยก็ได้นะครับทุกคน คือตอนซ้อมเนี่ยมันจะไม่ได้มีอะไรมากมาย เฮ้ยแล้วผมแดงได้ไงเนี่ย อะไรนี่ ผมไม่สาวผมเหลืองมา โอ้โห นี่วิธีการเล่นมันก็จะประมาณนี้ เออนะครับทุกคน ไม่ผมทำอะไรเนี่ย เออ คือไง What อ๋อ V เหรอ อ๋อ กด V แล้วไงต่อ R อืม กด R แล้ว Q อ่า แล้วกด A เหรอ A และ D เออ นี่ A และ D แล้วไงต่อ What the อ๋อ โอ้โห เล่นอย่างยากเลย เช็ดเค โอ้โห นี่ นี่ ฟัน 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 เอาเฮ้ย ชักใบมีดออกมาใหม่ เอาใบมีดหาย ชักใบมีดแป๊บ แล้วก็ เสียบเข้าไปแล้วก็ฟัน ฟัน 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 เออ ใบมีดหัก ใบมีดหัก เติมใบมีด โอเค เติมเสร็จแล้ว ชักมีดออกมา เนี่ยครับ ตอนนี้ผมมันให้ผมทำอะไรไม่รู้ สเปคเหรอ อ๋อ ให้เร่งความเร็ว อ่า แล้วไงต่อ สปอร์ต โอเคแล้วผมผมขอข้ามไปก่อนแล้วกัน เอาแล้วครับผมตอนนี้ก็ดูเหมือนผมว่าเนี่ย ผมจะเออซ้อมเสร็จแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปเข้าสนามรบจริงกัน นับทุกคน นะครับผมก็จะมาเล่นในไอ้เนี่ย เออนะ ผมจะมาแข่ง นะครับทุกคน ก็ซึ่งเป็น อ่า อ่าแมปอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคน เออ ผมก็เลยเข้ามาเล่นนะ สงสัยว่า ผม แต่แบบไม่เล่นยากจัดอะ ผมไม่รู้ว่าเล่นได้ทั้งโทรศัพท์ ทั้งในคอมหรือเปล่านะ เออ นะเพราะปกติแล้วผมก็ไม่ได้ค่อยเล่นในโทรศัพท์เลย ครับทุกคน โอเค เออ โอ้ย เกือบ โอ้ ฟัน ฟันคอ ฟันคอซะ ฟันคอ อ้าว มันตาย ตายซะ เฮ้ย ไม่ตาย เช็ดเข้ ยังโหด อะเฮือ ผมติด ผมติด ผมติดเสา โอ้แล้วแม่งวิ่งอย่างไวอะ อะเฮือ เฮือ เกือบตาย โอ้โห ผมเกือบตาย แต่ครับทุกคน โอ้โห ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปได้ล่ะเนี่ย ทำไมผมถึงฟันคอมันไม่โดนสักทีอะ เออ นั่นดีเนาะทุกคน <laughs> เสียใจ เสียใจจริงๆ เฮ้ย นั่นไง เจอคอแล้ว ล็อกมั่น แล้วก็สับ สับ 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 โอ้ เบื่อหน่ายกับตัวเองจริงๆ เฮ้ย แต่วิ่งไวผิดคาดเลยฮะ สับ เอาลืมชักใบมีด ชิบหาย โดนกระทืบตายแน่เลย อะเฮือ เกือบตาย โดนกระทืบ โอ้ no อะเฮือ เกือบตาย ก่อนอื่นต้องรีบวิ่ง อะเฮือ ผมวิ่งไม่ได้ ผมเกือบตาย อะเฮือ รู้สึกว่าตอนนี้จะไม่รู้จะทำไงแล้วเนี่ย อายช่วยผมด้วย ผมกำลังจะแตก ไอแอมจะเดทแล้ว ไอแอมจะเดทแล้ว ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว มันมียาอะไรที่ช่วยฟื้นฟูผมได้ไหม ผมกำลังจะแตก อ่ะเฮ้ย ผมกำลังจะแตก เฮ้ยลงไปเล่นน้ำหน่อยก็ดีแล้วกัน อ่ะเหี้ยอ่ะ เดชาบู ผมคือ วิชานินจา ที่สามารถยืนบนน้ำได้ อ่ะอ่ะเฮ้ย ผมคืออัจฉริยะ ยะเว้ย แม่ง มันคือนารูโตะแน่ๆเลยอ่ะ ที่รู้ๆต้องเป็นนารูโตะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหมดชิบหาย แล้วมันมีที่เติมไหมเนี่ยโอ้โห ผมต้องตายแน่ๆผมนึกไว้แล้ว จะมีที่โหนสลิง อ้าว โอ้โหจะมีที่โหนสลิงแต่ว่า ผม หมดกันละเออเจอที่เติม อ่ะเฮ้ยผมเกือบตาย โอเคโชคดีรอดได้ อ่ะเฮ้ย เติมเชื้อเพลิงหน่อยละกัน แถมยังฮิวเลือดด้วยเหรอ ไม่อะมันไม่ได้ฮิวเลือดเลย ไป เตรียมพร้อมแล้ว ว้าวโอ้ ยาฮู อ่ะเฮือ ไป ลุยอ่ะ ทำไมวิ่งช้าจัง โอ้วิ่งโคตรช้า นี่มันช้า นี่มันวิ่งช้ามากเลยนี่หว่า อุสซา พุทธา มาเลย ฉันพร้อมกำจัดไอ้พวก ไททันแล้ว นี่ไงนี่ไง นี่หั่นหั่นสับสับ สับล้มล้ม ผมไม่ได้คิวเลย รู้สึกนะ โอ้โหสลิงหมดเลย เฮ้ย เฮ้ยเจอไททันหนึ่งตัวล็อกอ่าเฮ้ย lock on จาก attack กลายเป็น lock on แล้ว lock on ไททัน ไปซะไอ้ตายซะไอ้เจ้าตะแก่ ไททันนี่ ไททัน เออใบมีดหักชิบหาย ใบมีดหัก อาเฮือ และในที่สุด ผมก็ชนะมาได้ อาเฮือ ผม ผม ผมเกือบจะไม่รอดแล้วอะ เออ เกือบตายอ่ะ เออ คือแบบเกือบตายจริงๆอ่ะนะครับทุกคน เกือบตายหลายรอบอ่ะ เพราะว่าโดนกระทืบ นะ โดนไททันกระทืบ เกือบตายเลย นะ แม่งยังเกรียนเลยกับไททันเนี่ย เกือบโดนกระทืบตาย เฮ้ย นี่มี quest อะไรให้รับด้วยอ่ะ เฮ้ย คุณเออ ไม่น่าพูด อ่า ผมขอโบดดาน นี้ละกันนับทุกคน เพราะว่าเมืองมันเยอะเนี่ย แบบมันจะได้มีที่เกาะที่โหนอะไรพวกนี้นะผม สำหรับไอ้พวกป่าต้นไม้เยอะเนี่ย มันก็จะได้เปรียบอันนึง นะ ผมก็เลยจะโหวตด่านนี้ มันคือสาเหตุนับทุกคน แล้วผมจะเป็น อ่า easy แล้วกันนับทุกคน easy คาโบคาเบะ โอเค กำลัง loading มันบอ <laughs> กำลัง loading <laughs> โอ้โห มีดิฟ เอ่อ ดิฟคอสตี้ <laughs> ไปเลย เรามีสองคนเอง ซึ่งผม นี่ไง อะเฮือ ฟัน อ้าว มันตายแล้วเหรอ ตายแล้วเหรอ โอเคครับผมน่าจะตายแล้ว และแล้วผมก็ได้สังหารไปหนึ่งตัว นั่นเอง และตัวท่านที่ผมจะไปสังหาร ต่อไปนั่นก็คือ ไอ้เจ้าบ้านั่นเลย ไม่ตายซะ อ่ะเฮ้ย แม่งไม่ตาย นี่ไง ฟันหน้าบุบ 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 เออ ก็ต้องฟันคอด้วยสินะ ก็สังหารไปอีกหนึ่ง ก็ไป ก็ อ่า โหน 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 นี่ไง เอาเฮ้ย เจอจุดอ่อน ฟัน ฟันหลัง หลังหัก หลังหัก คอ รอคอไม่หักหรอก หลังหัก นับทุกคน เออ คือหลังแม่งไม่หักหรอก คือคอแม่งหักแทนอะ นี่ไง โอเค ตาย ตายซะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน จะบอกนะว่าไอพ่นหมดอะ ชิปแล้ว อ๋อ ยังไม่หมด อ่ะเหลือตัวสุดท้ายนะทุกคนอ่ะ โอเคครับผมก็หมดเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ซึ่งเกมนี้ก็มันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับการฆ่าไททัน โอเคนะทุกคน อ่าผมยังไม่ได้ทำเออ หลายๆอันเลยนะ ก็นั่นแหละนะผมก็ mission ก็ได้ทำมาสำเร็จอีกอันหนึ่งแล้ว และที่ผมจะทำก็ อันนี้เป็นที่อัปเกรดเดี๋ยวเราไปลองอัปเกรดอาวุธกันก่อนเลยนะ อ่า พี่ครับ มีอาวุธขายตูเอ้ยไม่ใช่ มีอาวุธขายไหมครับ อ้าวมีสิน้อง ให้อัปเกรดได้เลยนะไอ้น้อง โอเคครับผมขออัปเกรดอันนึงแล้วก็อันนึงแล้วก็อันนึงแล้วก็อันนึงอันนึงอันนึง อันนึงหมดเลยครับพี่ อ้าวตังค์ไม่พอนะครับพี่ โอเคนะผมผมก็ลาก่อนละนี่อ่ะ นะพี่น้อง แล้วก็จะเรียนเสียงลุงตู่เพื่อ โอเคครับผม ก็โคตรจะดีเลยนะผมสำหรับแบบเนี้ยผมเนี่ย ชอบนะ แต่ว่าผมก็เกือบตายหลายรอบแล้วนะครับทุกคน โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไป แล้วก็กราบสวัสดีครับ แล้วเจอกัน บายจ้า ทำเสียงหล่อไว้ เดี๋ยวหน้าตาจะหล่ออีก พิษพิษพิษชัดชัด